สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ พาเพื่อนๆมาเก็บฟักทองนะคะ ฟักทองลูกเล็กค่ะ ถ้าเราไม่เก็บมันก็จะเน่านะคะ ลูกไหนที่ใหญ่พอที่ว่าเขาจะแก่ก็ปล่อยไว้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ถ้าโตหรือแก่นี่เขาก็จะเรียกว่าฟักทองจิ้งหรีดค่ะเพื่อนๆ ฟักทองจิ้งหรีดคือเขาเอาไปฝานฝานให้จิ้งหรีดกินค่ะ นี่ค่ะ แต่ถ้าเรา ปล่อยไว้เป็นลูกแก่มันก็ไม่โตนะคะเพื่อนๆ โตไม่มาก ลูกค้าไม่นิยมกินค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่เก็บเขาก็จะเน่าแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราจะหาดูว่า มันจะมีให้เราเก็บหรือเปล่า ไม่มีน้ำด้วยค่ะเพื่อนๆน้ำก็ไม่มี นี่ค่ะเพื่อนๆลูกสวยๆแบบนี้ นี่ค่ะ เน่า นี่ค่ะเพื่อนๆจะเก็บลูกประมาณนี้ค่ะ นี่ถ้าเราไม่มาเก็บก็ จะเน่าทิ้งค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆ แบบนี้เราก็จะปล่อยไว้ค่ะเพื่อนๆคงไม่เน่าแล้วล่ะ มีไม่เยอะค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเน่าหรือเปล่าคะดูก่อน ไม่สวยเลย นี่ค่ะเพื่อนๆจะมีอาการเน่าแบบนี้ค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ถ้า เราปล่อยไว้ก็ลูกก็จะไม่โตค่ะเพื่อนๆแล้วก็อย่างนี้ก็ จะเน่าค่ะเพื่อนๆเน่าทิ้งไปเราเก็บไปขายก็พอได้ค่าขนมฟอร์จูนเนาะได้ค่านมยาคูฟอร์จูนค่ะนี่ค่ะ เก็บไม่หมดหรอกค่ะมันหนักได้แค่นี้แหละ หนึ่งตะกร้าค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ลูกเล็กฟักทองลูกเล็ก นี่ค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานนี้ไปขายผักเก็บไม่ทันค่ะเพื่อนๆเก็บไม่ทัน มันอยู่คนละที่กับสวนนู้นเนาะ เก็บไม่ทันค่ะไปค่ะเข้าบ้านกันค่ะเพื่อนๆ เราก็จะเอาไปใส่ถุงขายในหมู่บ้านค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมา สวนผักนะคะสวนผักที่ ทุ่งนาค่ะสวนที่ติดกับทุ่งนานะคะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาชมค่ะ ที่เรา เอาผักมาแต้มไว้ค่ะเพื่อนๆ มาชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ที่เราเอากวางตุ้งผักกาดขาวคะน้าบรอกโคลี วาซาบิ พืชผักผสมผสานมาแต้มไว้ค่ะเพื่อนๆ เราปลูกผักแบบผสมผสาน อันนี้เป็นกวางตุ้งฮ่องกงค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ที่เราเอาต้นกล้ามาถอนต้นกล้ามาแต้มไว้นะคะเพื่อนๆกว่าเขาก็จะฟื้นก็หลายวันค่ะเพื่อนๆเป็นอาทิตย์ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเราถอนเขามาแต้มอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจะแตกแขนงดีค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะจะเป็นแขนงดี ถ้าเราหว่านเมล็ดก็เร็วค่ะเพื่อนๆ สี่สิบห้าวันแล้วก็เก็บขายได้แล้ว ดินค่อนข้างแน่นค่ะเพื่อนๆเพราะว่าพ่อบ้านไถแล้วเอาคาด เอารถคุณต๊อกแล้วเอาคาดคาดเนาะดินแน่น แน่นแล้วทีนี้เรากว่าจะมาปลูกก็ วันสองวันพอมาลดน้ำหญ้าก็ขึ้นเพื่อนๆจ๋าดินก็แน่นหญ้าก็ขึ้น แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็เอาหญ้าไปเรื่อยๆคือ ไดหญ้าค่ะเพื่อนๆอันนี้คือผักขี้หูดค่ะเพื่อนๆที่โรยเมล็ดไว้ตรงกลางแปลงค่ะเพื่อนๆขึ้นเป็นแถวเลยค่ะ นี่คือคือ ผักขี้หูดนี่แหละค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ คือบ้านสวนชอบทำแบบนี้ค่ะทำผสมผสาน อันนี้คือผักกาดขาวที่เรามาแต้มไว้นะคะเพื่อนๆเราก็จะเก็บผักกาดขาวขายไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆผักกาดขาวผักกวางตุ้งขายไปเรื่อยๆแล้วอันนี้จะเป็นฝักทีหลังเราก็เก็บฝักตรงนี้ขายเขาจะอยู่กลางร่องค่ะเพื่อนๆเขาจะอยู่กลางแปลงค่ะกลางแปลงไม่ใช่กลางร่อง นี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็นผักกาดขาวค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะผักกาดขาว สลบสลายหลายวันค่ะเพื่อนๆกว่าจะฟื้น ค่ะแต่ถ้าเขาได้ฟื้นขึ้นมากอใหญ่มากค่ะเพื่อนๆเราก็ตัดขายได้เรื่อยๆค่ะ นี่คือผักกาดขาว ผักขมผักขมหนามค่ะเพื่อนๆขึ้นเยอะมาก เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมบล็อกโคลี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆบล็อกโคลี่ นี่ค่ะ ถ้าเราได้ เนี่ยค่ะดูหญ้าให้เขาเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะไปเอาขี้วัวมาใส่อีก เขาก็จะงามมากค่ะเพื่อนๆต้นสูงใหญ่งามมากค่ะ ปีที่แล้วนี่ไม่มีหญ้าเลยค่ะเพื่อนๆปีนี้หญ้าแรงมากเลย พอเรามาปลูกต้นกล้า หญ้าเต็มไปหมด ผักโขมเอยต้นหญ้าเอยเยอะไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆผักกาดขาว ถ้าเราดูแลเอาดูหญ้าดูอะไรให้เขาดีๆนี่กอใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ ชมบรรยากาศก่อนค่ะเพื่อนๆ กลางคืนหนาวค่ะกลางคืนกลางคืนหนาวกลางวันก็ ร้อนนะคะเพื่อนๆ พอสี่โมงเย็นไปแล้วก็จะหนาวเย็นแล้วค่ะจะเย็นๆแล้วค่ะ มาเก็บภาพ ไปฝากเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆ อากาศเริ่มเย็นๆมาละ อันนู้นหวานกวางตุ้งไว้ค่ะเพื่อนๆขึ้นแล้วล่ะ ขึ้นแล้ว อย่างเราหว่านเมล็ดนี่สี่สิบห้าวันค่ะเพื่อนๆถึงจะเก็บขายได้ เขาจะออกดอกพอดีค่ะเดือนครึ่ง เป็นกวางตุ้งแล้วก็ผักกาดขาวฮ่องเต้จะหวานแถวๆนู้นอันนี้จะเป็นแบบเราแต้มเอาค่ะเพื่อนๆแต้มหรือบงเอานี่แหละค่ะถอนต้นกล้าจากที่บ้านมาค่ะเพื่อนๆ เราทำแบบผสมผสาน ดินแข็งตึ้งเลยเพื่อนๆเหยียบไม่ลงเลย ดินแข็งมากๆ แปลงนี้เป็นผักกาดขาวเป็นฮ่องเต้ค่ะเพื่อนๆ กำลังขึ้นค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เล็กๆ นี่ค่ะกำลังขึ้น อันนี้เราไม่ได้ถอนมาแต้มนะคะ อันนี้เป็นผักขี้หูดค่ะเพื่อนๆ ผักขี้หูด หยอดไว้สาม สาม สามแถวค่ะเพื่อนๆ สี่แถว เก็บขายเพลินเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเขาเป็นฝักขึ้นมานี่งามมาก ฝักสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ไม่ได้เอารถคาดเนาะ เอา จอบเขี่ยๆมันก็เลยไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่เป็นก้อนดิน นี่เป็นฮ่องเต้กับผักกาดขาวค่ะ คือเราหว่านไว้แล้วก็เก็บขายไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นกวางตุ้งค่ะ กวางตุ้งฮ่องกง กำลังขึ้นเหมือนกัน กว่าเขาจะงามเป็น ผักวัยรุ่น ก็ใช้เวลาเหมือนกันเป็นยี่สิบวันค่ะ ยี่สิบวัน พอยี่สิบวันไปแล้วก็เริ่มงามละ ได้หนึ่งเดือนนี่งามเต็มที่ สามสิบวันเก็บขายได้ค่ะ สามสิบถึงสี่สิบห้าวัน ถ้าเป็นกวางตุ้งสี่สิบห้าวันเขาจะออกดอก ถ้าเป็นพวกผักกาดขาวฮ่องเต้เป็นไรนี่ เก็บได้ตั้งแต่ยี่สิบวันขึ้นไปค่ะเพื่อนๆ เก็บต้นเล็กขายก็ได้ค่ะ ดูแลประคบประหงมกว่าจะเก็บขายได้ค่ะเพื่อนๆ พอเราเก็บขายได้แล้วเราก็เก็บไปเรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้เขาหว่านข้าวเสร็จหมดแล้วค่ะ เงียบสงบเลยค่ะ เสียงรถคุณต๊อกไม่มีเลยเงียบมากค่ะ เพราะว่าหว่านข้าวกันหมดแล้วเหลืออยู่ นา นี่ค่ะ นาบ้านสวน แล้วก็ ติดกันเป็นนาอานี่ก็เหลืออยู่สองเจ้านี่แหละค่ะไม่ได้หว่าน นอกนั้นเขาหว่านหมดแล้ว ข้าวขึ้นงามแล้วค่ะเพื่อนๆได้เป็น สิบยี่สิบวันกันแล้วค่ะเขาหว่านก่อนเนาะเขาเกี่ยวก่อนหว่านก่อน เราเกี่ยวที่หลังหว่านที่หลัง ปีนี้น้ำดีค่ะ น้ำดีก็เลยหว่านข้าวกันหมดเลยเต็มทุ่งเต็มท่า หว่านข้าวนาปังกันหมดเลยค่ะ ทุกปีก็มีปลูกมันสำปะหลังมั่งทำข้าวโพดมั่ง บางคนก็ไม่ได้ทำไม่มีน้ำก็ไม่ได้ทำ คือนาบางเจ้าก็น้ำไม่ถึงก็ไม่ได้ทำค่ะ ปีนี้น้ำมาล่าน้ำเต็มอ่าง ก็เลยทำนากันเยอะ ค่อนข้างเงียบค่ะเพื่อนๆช่วงนี้ หว่านข้าวกันเสร็จหมดแล้วเนาะเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวเสร็จกันหมดแล้ว เกี่ยวข้าวเสร็จหว่านข้าวแล้วก็เลยเงียบๆค่ะ มาเก็บภาพบรรยากาศที่สวนมาฝากเพื่อนๆค่ะ กระเจียวของเรา เขาหมดอายุเขาแล้วเขาก็จะยุบอย่างนั้นค่ะเพื่อนๆยุบแล้ว นี่ค่ะ ช่วงพฤษภาฝนมา หรือเราให้น้ำเขาก็จะแตกหน่ออีกแล้วก็เป็นดอกให้เราค่ะ กระเจียว ลองเอามาปลูกดูค่ะ ก็ออกดอกดีเหมือนกัน